ทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุขคนสบายดีตอนเที่ยงๆพี่น้องมื้อนี้ค่อยกะออกมาหน้าคือเก่าพี่น้องเอ่ยมาหารมัดข้าวแล้วก็หนข้าวพร้อมพี่น้องมื้อเช้านี่นะค่อยกับแม่นะผ้าเดียวมัดแล้วก็ตอนแรกนี่ก็ว่าสิผ้าเดียวหนแต่ว่าตอนนี้นะค่อยกะพักเทงพี่น้องพักหากินข้าวกินน้ำนะตอนเทงนี่กะแล้วมื้อนี้ค่อยกะสีเฮ็ดลาบปลาพี่น้อง อีแม่เพิ่นได้ปลามาสองโตนะมื้อนี้เฮากะสิมาเฮ็ดลาบปลาเนะเฮาสิมาเฮ็ดก้อยปลาพี่น้องเฮาสิมาเฮ็ดก้อยปลาสู่พ่อแม่พี่น้องในเบิ่งนะกะไปติดตามเบิ่งน้ำเดียวเลยพี่น้อง ตอนนี้ค่อยกะกำลังสิย่างมือเถงนะ เพราะว่าค่อยอันได้มาแต่เอาพักแล้วก็เอาพยางนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาพยางไปปลูกข้าวเฮาที่เฮาหนไว้นะ ไปตอนนี้เฮากะไปเถงเลย นี่ค่อยกะย่างย้อนเถงแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อเบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้นะแดดก็อ้อพี่น้องลมก็มีได้กะมีฮ้อนไปเลยพอดีเฮ็ดเวะมื้อนี้ นี่นะพี่น้องปลาเฮากะสองโตพี่น้องเอ้ยเอามาแต่ผายพุ่น โตใหญ่ๆเลย อีแม่เพิ่นกะกำลังซอเกตอยู่นะ
สองตัวบักใหญ่
ปลาพี่เลยนะแม่
กินหญ้า โอ้มาแล้วได้มั้ย
ตอนนี้กะอีแม่เพิ่นโคเข้าไม้พี่น้อง โคเข้าไม้อยู่เสื้อก้อยปลาเฮาแล้วเนาะ ตอนนี้แม่ค่อยกะกำลังอั่น ซอยปลาพี่น้อง
ปลาธรรมศาสตร์นี่เลย
กะอีแม่เพิ่นก็ซอยปลาพี่น้องค่อยกะสีมาอันเส้มโฮปลาพี่น้องเส้มโฮปลาแล้วก็เอาไปปิ้งนะนี่ อันนี้ก็แม่นกระดูกของปลาแล้วก็โฮปลาพี่น้อง
เอามามะนาวนะ สองคนนึงกินปลาต้มใหญ่เรื่องกินเมิดว่ะ
ข้างจักหน่อยกะถ้าโฮปลาสุกก่อนยังเอาไปพักพี่น้อง วันนี้ค่อยก็สิไปหาล้างผักก่อน บัดนี้ก็อีแม่ก็สิได้บีบมะนาวคั้นเสื้อปลาแล้วพี่น้อง
เขาไปกินคือบ้านเฮาได้เจ๊ใจ
อันคั้นแล้วก็คั้นจนมันอันสามารถพูดได้พี่น้องเอ้ยคั้นจนน้ำในตัวปลาน่ะออกหมดเอามะนาวพี่น้องเอามะนาวบีบคั้นออก ตัวปลาก็สุกเรียบร้อยปะนี่สิมาพักพี่น้องบัดนี้นะ
ก็โอ้ยบอกไปทำ
บัดนี้ก็มาซอยผักต่อเลยพี่น้อง อันนี้ก็ซีเมนต์น้ำกะทิน้ำที่เราคั้นออกจากตัวปลานะพี่น้องเอาไปโค่เลย
โคเห็ดให้มันหอมด
เอาไปโค่ให้เธีอก้อยปลาหอมพี่น้องเลย บัดนี้ก็ปรุงพี่น้องเลย
ก่อน สมหอมเป็นตาแซ่บแท้เด้
ซื้อข้าวโค่ลงไป
ยังจะว่า
นี่นะพี่น้องสีหน้า ก้อยปลาเฮา
อืม แซ่บ
แซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งตาหน้าตาก็เป็นแซ่บอะไรพี่น้อง พี่น้องพี่น้องวันนี้ของกินเท่ากันแล้วได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องพักเท่ากัน มีสำนี้พี่น้องเอ้ยมีมีหลายนะ ก้อยป่าเท่ากันแล้ว มามาพี่น้องวันนี้มากินข้าวน้ำเดียวพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเทงน้ำเดียวเด้อ
เดี๋ยวเด้อก้อยปลาแซ่บ
ก้อยป่าพี่น้องเอ้ย ไปมัดข้าวเช้านี้แล้วก็ไปหอดพายแล้วก็เห็นปลาพี่น้องเลย เอาหม่องเซอเอา มานะมื้อนี้กะค่อยมากับแม่แล้วก็น้องน้องไซล่าค่อยเองพี่น้องเพิ่นอยู่ในพุ่น <laughs> ขี้ดื้อแฮงนะออกมาจะน้อยนี่ออกมาพี่น้องเลย
เป็นดอกเพิ่นก็แซ่บอยู่ มันบ่ายอ่ะ อืม ง่ายๆเลย อืม
ตอนนี้ค่อยกะเอาปลามาโคก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่อยกินดิบบีเก่งไปเลยนะก็เลยว่าสิขอโคก่อนพี่น้อง อันนี้กามากินข้าวอีพี่น้องเอ้ยนี่เอ็นโคปลาค่อยกะสุกเรียบร้อยแล้ว ส่วนน้ำแมงค่อยกะเพิ่นอิ่มแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกินก่อนก้อยกะบางหึงนึง หลังจากกินจากน้อยนี้เฮากะ สิได้ลงไปหุนข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้กะ ประมาณสองโมงสามโมงแล้วนะ
คนเข้ามัดเขา
หนข้าวแล้วก็มัดข้าวพร้อมพี่น้อง ฟ้าหนนะเพราะว่าบ้านของค่อยนี้อยู่แต่ บ้านกับหน้าของค่อยนี้อยู่ไกลเดียวแห้งพี่น้องเอ้ย เมื่อคำละ นี่นะพี่น้องก้อยปลากินหญ้าได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ได้ อันนี้นะเป็นก้อยดิบนี่ อันนี้ก็สิเป็นตัวซุกที่ค่อยโค่พี่น้องเอ้ย
อืม
ก้อยปลาพี่น้อง ตอนนี้ค่อยกะได้กินข้าวอิ่มไปที่เอ็มห้อยนะพี่น้องต่อไปค่อยกะสิหามัดข้าวก็พี่น้องเอ้ยมัดข้าววนข้าว ส่วนน้ำแมงค่อยกะกำลังปูพยางอยู่เนาะปูพยางอัน ไว้เซอร์ข้าวนะพี่น้อง กะอันอีแม่กะสิได้มัดแล้วก็หนก็เคยนะพี่น้องค่อยกะสิได้ขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะค่ะ เทิงพุ่นพี่น้อง เพราะว่าอันย่านน้องค่อยตื่นมาละย่านเพิ่นอันลงเทงพี่น้องเพราะว่าน้องค่อยก็ได้น้อยนะ หนเข้ามื้อนี้กะกับอีแม่สองคนพี่น้องเอ้ยน้องผู้นึงกะเพิ่นข้าไปโรงเรียนแล้วก็ส่วนว่าอีพ่อกะเพิ่นคาเวะอยู่แต่บ้านพี่น้อง เฮามันก็มาเลยเฮาก็เลยมาหนกับอีแม่สองคน
ได้บัวลอยมาอืม
หนได้มีหลายพี่น้อง ค่อยหนกับแม่นะบางเทื่อกับแม่มัดแล้วค่อยก็หน ก็สำหรับมื้อนี้ค่อยก็สิเอาเพลงสุนี้ก่อนพี่น้องหนเข้าก็เพราะว่าค้ำทางมือนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ยค่อยก็เลยต้องได้ฟ้ามือนะเพราะว่ามื้อนี้เอาน้องน้อยมานำพี่น้องทางมือเฮือนเฮาก็ไกลไกลพี่น้องเอ้ยเฮาต้องมือตะเวนตะเวนแน่ก็สำหรับคลิปนี้ค่อยก็สิขอจบเพลงสำนี้ก่อนพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อ